สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้พรจะพามารู้จักกับ เท็กซาพรหรือ N แปดพัน นะคะ เป็นเซลล์ที่มีความเข้มข้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นสารลดแรงตึงของผิว ทำความสะอาดที่ให้ฟองดีมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การนำไปใช้เป็นส่วนผสมของสารทำความสะอาดต่างๆในสูตรของเครื่องสำอาง เพื่อการชำระล้างนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนอื่นๆ เช่น แชมพู ครีมหรือโฟมอาบน้ำ สบู่ น้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นเจลใสๆสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขา การใช้งานก็ มันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะ ทำอะไร เช่นทำสบู่ก็เอาความเข้มข้นขนาดไหน ควรจะใช้เท่าไหร่เราต้องต้องกำหนดเองค่ะ เพราะว่าพรไม่สามารถบอกได้ว่า ต้องใช้เท่านั้นเท่านี้ อยู่ที่ที่ตัว ตัวท่านเองว่าท่านจะ ทำอะไรอย่างทำแชมพู ก็ เจือจางนิดนึงถ้าเป็นของเด็กอะค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ เราไปใช้ อะไรที่เป็นสมุนไพรจะดีจะดีกับสุขภาพมากกว่า อันนี้แค่เป็นสารตั้งต้นนะคะ เพราะเขาจะ ทำให้เกิดฟอง อีกอย่างหนึ่งสามารถชำระล้างไขมันที่ที่ หรือคราบเหงื่อคราบไคลของตัวเราได้ได้ดีระดับหนึ่ง ถ้าทำพวก สบู่ก็เข้มมานิดนึง ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ของเด็กก็ อ่อนลงไปนิดนึง ถ้าเกิดสงสัยหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถเม้นเข้ามาถามได้นะคะ ให้เม้นมาใต้คลิปเลยค่ะ เพราะว่าไม่ไม่สามารถอธิบายเป็นเป็น รวมมาในนี้ได้ อันนี้บอกแค่คร่าวๆนะคะ ถ้าเกิด ใครสงสัยยังไงก็ ถามเป็นรายบุคคลดีกว่านะคะ ว่าไม่เข้าใจตรงไหน อยากให้อธิบายเพิ่มเติมยังไง ก็สอบถามมานะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊พรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ